มิจฉาชีพอาศัยช่วงทองแพง เอาทองชุบมาหลอกจำนำ รวม สามร้อยเจ็ดสิบหก บาท มูลค่ากว่า เก้า ล้านบาท ที่สภ.หนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายกฤษเทียนใหม่ และนางอนันดาเทียนใหม่ สองสามีภรรยา เจ้าของห้างทองนิดเทียน นำทองปลอมกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก บาท พร้อมภาพวงจรปิดว่าช่วงที่ทองขึ้นนั้น ได้มีกลุ่มมิจฉาชีพ นำทองปลอมชุบเงินแบบหนา สลับเปลี่ยนกันมาจำนำที่ร้านทองนิดเทียน เป็นเวลาร่วมหนึ่งเดือนกว่า เสียหายเงินกว่า เก้า ล้านบาท นางอนันดาเทียนใหม่ เจ้าของห้างทองนิดเทียนกล่าวว่า มีลูกค้าเอาทองเข้ามาจำนำที่ร้าน ซึ่งเป็นทองที่ชุบไส้เงิน แต่ส่วนตะขอสร้อยทองเป็นทองจริง เข้ามาจำนำทองในร้าน ซึ่งทำเป็นขบวนการ และเป็นพวกเดียวกันหมดเลย จำนวน สิบสอง คน ทำต่อเนื่องเป็นระยะเวลากว่า ห้า สัปดาห์ ส่วนพฤติกรรมของกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้จะเข้ามาชวนคุย และบอกว่าทำงานรับเหมาก่อสร้าง ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าแรงงานคนงานก่อน โดยปกติการจำนำทอง ทางร้านไม่สามารถจะทำการกรีดทองลูกค้าเพื่อดูเนื้อข้างในได้ ซึ่งตอนแรกที่เข้ามาจำนำทองจะเป็นลุงแก่ เดินเข้ามาจำนำโดยนำทองเส้นละ สี่ บาท บาทละ สองหมื่นสี่พัน บาท พอจำนำได้ก็จะมีอีกคนเดินเข้ามาจำนำต่อๆกัน ซึ่งมีทั้งคนไทยและคนลาว แต่แกล้งทำเป็นเหมือนไม่รู้จักกัน ซึ่งทุกคนจะมียอดจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน บาท เก้าหมื่นหกพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่น บาท จะเป็นยอดเดิมๆ ลายเดิมๆ น้ำหนักทองเท่าเดิม เป็นแบบนี้โดยตลอด พอมารู้ตัวอีกทีในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ซึ่งสังเกตว่าทองเป็นลายเดิม น้ำหนักเดิม และยังเป็นกลุ่มลูกค้าหน้าเดิมๆ วนเวียนนำทองมาจำนำ ตอนหลังเริ่มสงสัย จากนั้นจึงได้นำทองออกมากรีดจำนวนหนึ่งเส้น ซึ่งตนคิดว่าถ้าเป็นทองจริง ตนจะยอมชดใช้ให้กับลูกค้า แต่พอกรีดออกมากลายเป็นทองปลอมทั้งหมด ซึ่งตนเชื่อว่าลูกค้ากลุ่มนี้ทำเป็นกระบวนการอย่างแน่นอน จึงอยากวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด ก่อนที่มิจฉาชีพกลุ่มนี้จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับร้านทองร้านอื่นๆ